อะไรเอ่ย ล้างจานก็ได้ ล้างผักก็ได้ ปลอดภัยกับตัวเรา แถมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ขึ้นมา ช่วย DishDrop นะครับ ไม่เหลือคราบสกปรกคราบมันอยู่เลย โอ้โห อะไรเอ่ย ล้างจานก็ได้ ล้างผักก็ได้ ปลอดภัยกับตัวเรา แถมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ทุกคนรู้ไหมครับว่าเวลาเราล้างจานเนี่ย น้ำยาล้างจานที่เราเทลงท่อเนี่ยกลับไปสู่แม่น้ำลำคลองในธรรมชาติเนี่ย มันสร้างมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมขนาดนี้แล้วนะครับ เราก็รู้ว่าการใช้น้ำยาล้างจานทั่วไปเนี่ยมีผลต่อสิ่งแวดล้อมมากมายขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมีไอเทมพิเศษนะครับ ที่เหมาะกับคนรักษ์โลกนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังสามารถใช้ล้างจานได้ล้างผักได้ เป็นมิตรต่อผิวเราแล้วก็ร่างกายเราและที่สำคัญครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย และยังไม่พอแค่นั้นนะครับ เห็นคุณสมบัติเยอะขนาดนี้แต่ราคากลับถูกมากๆนะครับ เพื่อไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคืออะไร นี่เลย DishDrop คือจุดเด่นของเจ้า DishDrop นี้นะครับ มีอยู่ว่า 1. ล้างจานได้
เป็นน้ำยาล้างจานก็ต้องล้างจานได้สิครับ
2. ล้างผักได้ แต่ถ้าเป็นล้างผักเนี่ยเราไม่ต้องผสมเข้มขนาดนั้น เราอาจจะผสมแค่เจือจางเจือจางพอนะครับ เพราะเราจะเอาใช้ล้างผักนะครับ นี่นิดเดียวพอ แล้วก็เราก็เอาผักลงไปล้างเลย การให้เราใช้เจ้าน้ำยา DishDrop นะครับ ผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็ล้างผักนะครับ ก็ช่วยให้สิ่งสกปรกที่อยู่กับผักเนี่ยออกได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ขจัดให้มันสะอาดมากขึ้นนะครับ นี่นะครับก็คือผักที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ ก็สะอาดนะครับ น่าทานมากเลย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อขจัดพวกฟองหรือพวกกลิ่นน้ำยาอะไรออกนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเอาไปรับประทานได้เลยนะครับ 3 นะครับ ได้รับเครื่องหมายการันตี BioQuest การันตีว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับทำมาจากผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะครับ 4 มีส่วนผสมของอะโลเวราและชิโซทำให้มีกลิ่นหอมและก็ถนอมมือ
ตั้งแต่ใช้มารู้สึกว่า ล้างมือไม่แห้งนะปกติล้างจานแล้วมือชอบแบบรู้สึกแห้งๆตึงๆแต่เนี้ย ล้างแล้วรู้สึกว่ามือยังนุ่มปกติอยู่นะเนี่ย ไม่แห้งเลยมือนุ่มปกติ สุดยอด
5นะครับได้รับเครื่องหมาย Safe Choice นะครับจากสหรัฐอเมริกานะครับการตีว่าผลิตภัณฑ์นี้นะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมล้างออกง่ายนะครับ เพราะว่าเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยทำปฏิกิริยากับไขมันได้ดีมากทำให้เวลาเราล้างเนี่ยและจานเรามีความมันหรือมีอะไรเนี่ยจะสามารถขจัดความมันได้ง่ายมากนอกจากนี้นะครับยังช่วยให้นะครับ น้ำกับไขมันเนี่ยผสมตัวกันได้ดีขึ้นทำให้ลดโอกาสนะครับในการที่ใช้ไปนานแล้วท่อเราจะอุดตันจากไขมันสะสมได้นะครับเพราะว่าตัวนี้จะทำปฏิกิริยากับไขมันทำให้ไขมันผสมกับน้ำแล้วก็ไหลลงท่อไปนะครับไม่มาสะสมอุดตันนะครับเวลาล้างจานจะมีพวกคราบมันจากน้ำมันจากอาหารอะไรพวกนี้แล้วก็ใช้น้ำมันพืชนะครับแทนคราบมันนะครับเดี๋ยวเราใส่น้ำมันพืชไปก่อน ก็ใส่น้ำยาล้างจานนะครับ DishDrop นะครับกับน้ำยาล้างจานทั่วไปท้องตลาดนะครับแล้วมาดูผลลัพธ์กัน คนเนี่ยเราก็ใช้เป็น เปรียบเสมือนนะครับการล้างจานครับที่เราจะขัดขัดถูๆนะครับจานนะครับนี้ก็จะคน
Okay.
นี่นะ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะเราจะมาลองล้างดูกัน ขึ้นมา ช่วย นี่นะครับของ DishDrop นะครับไม่เหลือคราบสกปรกคราบมันอยู่เลยนะครับส่วนของกระท้องตลาดเนี่ยยังมีคราบมันเหลือ 6นะครับเป็นสูตรเข้มข้นนะครับเวลาใช้เนี่ยเราต้องผสมน้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรที่เข้มข้นมากๆนะครับเมื่อเราใช้นะครับเราสามารถแบ่งมาผสมน้ำครับในอัตราส่วน1:5นะครับ1ขวดเนี่ยสามารถแบ่งนะครับออกมาผสมน้ำนะครับใช้ได้ถึง12ขวด ซึ่งตกขวดละ19 บาทเท่านั้นเองทำให้เรานะครับได้น้ำยาล้างจานที่ดีแถมประหยัดเงินอีกด้วยนอกจากนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ย save สิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะครับเพราะว่า เราไม่จำเป็นต้องซื้อหลายๆขวดเพื่อมาใช้อะเพราะว่าเราใช้ขวดนี้ขวดเดียวแล้วก็ไปผสมน้ำใช้ได้ครับไม่ต้องใช้ขวดเยอะนะครับใช้ขวดเยอะขยะพลาสติกก็เยอะนะครับแล้วก็ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ และที่สำคัญนะครับสามารถล้างจานกับล้างแก้วเนี่ยปนกันได้นะครับโดยที่แก้วไม่มีกลิ่นคาวนะครับบางทีเนี่ยเราล้างแก้วกับล้างจานพร้อมกันเนี่ย คราบสกปรกในจานเนี่ยจะไปอยู่ในแก้วนะครับทำให้แก้วเนี่ยมีกลิ่นคาวนะครับแต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยสามารถล้างแก้วกับจานพร้อมกันได้นะครับโดยไม่มีกลิ่นคาวตกค้างเลย ก็ลองเปิดกันดูก่อนนะครับอันนี้เป็นขวดใหม่ที่เพิ่งซื้อมา นี่ เขาซีลมาให้ด้วยนะครับทำให้ไม่หกหรือว่าไม่ระเหยนะครับแต่ทุกคนไม่ต้องไปแงะอย่างนี้นะไม่ต้องไปแงะอย่างนี้นะนี่ตรงฝาเขาจะมีแง่งไว้ให้เห็นไหม
Okay.
เราเอาอย่างนี้ คุมเข้าไปกด แล้วก็หมุนหมุนหมุน ว้าว โอ้ยกลิ่นหอมมากๆ กลิ่นหอมมากเลยทุกคนสินค้าตัวนี้นะครับเขาจะมีขวดผสมเฉพาะนะครับซึ่งขวดผสมเฉพาะเนี่ยเขาก็จะบอกปริมาณน้ำยาที่เราใส่นะครับว่าเราใช้ยามาเราล้างจานทั่วไปเนี่ยเราก็อาจจะใส่ประมาณ1:5นะครับแต่ถ้าเราล้างอะไรที่ มันมากๆนะครับเช่นกระทะหรืออะไรอย่างที่มันมากๆเนี่ยเราอาจจะผสมเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดเราจะเอาไปล้างผักล้างผลไม้เนี่ยเราก็อาจจะผสมน้ำยา DishDrop เนี่ยในส่วนที่น้อยหน่อยแล้วก็เน้นเป็นน้ำเยอะหน่อยนะครับก็
Okay.
ขึ้นอยู่นะครับกับสิ่งที่คุณจะนำไปใช้นะครับว่าคุณจะไปใช้อะไรนะครับการผสมก็จะเข้มข้นตามไปอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเรามา ลองผสมกัน ก็จะบอกน้ำยาเขาเป็นสีเขียวแบบน่ารักมาก ก็อันนี้เราใช้กะเอานะครับเพราะว่าเราลืมเอาขวดมานะครับก็กะเอานะครับเดี๋ยวเราไปเติมน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง นี่นะครับเราก็ผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการทดลองเนี่ยมีหลายแบบนะครับมีหลายแบบหลายวัตถุประสงค์นะครับ และ มีทั้งแบบง่ายๆนะครับยันไปยันแบบ advance แบบการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับแต่ วันนี้เนี่ยเราจะมาทดลองแบบง่ายๆแบบง่ายๆ basic นะครับให้ทุกคนดูนะครับให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับเรื่องอุปกรณ์ของเรานะครับมีดังนี้นี่นะครับนี่อันนี้แก้วเปล่านะ
Okay.
แล้วก็อันนี้ก็หลอดใหม่ด้วยนี่เพิ่งแกะ หลอดใหม่เพิ่งแกะเลยไม่มีอะไรนะ เราลองใส่น้ำยาไปประมาณ1หยด นี่นะครับเราใส่น้ำยา DishDrop นะครับไปแค่หยดเดียวนะครับมาดูกัน นี่นะครับเราใส่น้ำยา DishDrop นะครับไปเพียงแค่หยดเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำเปล่าเติมเข้าไปกัน ก็นะครับเราใส่น้ำยา DishDrop เนี่ยไปเพียงแค่หยดเดียวนะครับแล้วเราก็ใส่น้ำเปล่าเนี่ยไป ประมาณ2/3ของแก้วนะครับก็เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า น้ำยาล้างจาน DishDrop เนี่ยที่ผสมน้ำแล้วด้วยนะ เพียงแค่หยดเดียวเนี่ยจะสามารถสร้างฟองนะครับได้เยอะขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห สุดยอด นี่นะครับก็เราใส่น้ำยาล้างจาน DishDrop เนี่ยที่ผสมน้ำแล้วเนี่ยไปเพียงปริมาณแค่นิดเดียวเลยนะครับแล้วเราก็ใส่น้ำไปประมาณ 2-3 ของแก้วนะครับดูสิ สามารถสร้างฟองได้เยอะมากๆเลยนะครับที่จริงเนี่ย ถ้าเราเป่าไปเรื่อยนะครับฟองมันก็จะขึ้นออกมาได้เรื่อยนะครับแต่ว่าพอดีว่าเราใช้จานใบค่อนข้างเล็กนะครับถ้าเราเป่าเยอะกว่านี้เนี่ยโต๊ะผมเนี่ยต้องเต็มไปด้วยฟองแน่ๆเลยนะแต่ถ้าใครนะครับอยากจะ เห็นแบบเป่าฟองเยอะนะครับก็สามารถนะครับไปดู YouTube ได้นะครับพิมพ์ว่าทดสอบนะครับการเกิดฟองของผลิตภัณฑ์ DishDrop นะครับนี่นะครับก็เป็นการทดสอบง่ายๆนะครับถึงความเข้มข้นนะครับของผลิตภัณฑ์ถ้าใครนะครับ สนใจนะครับ DishDrop นะครับก็สามารถนะครับติดต่อได้ที่ นักธุรกิจแอมเวย์นะครับทั่วประเทศนะครับแต่ถ้าใครไม่รู้จักนักธุรกิจแอมเวย์นะครับแต่อยากได้เจ้า DishDrop ตัวนี้ไปใช้นะครับก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์นะครับแล้วก็เบอร์ต่อนะครับไว้ให้ที่ข้างล่างนะครับทุกคนก็สามารถคลิกลิงก์นะครับเพื่อสั่งซื้อหรือว่าโทรมาเพื่อสั่งซื้อได้นะครับแล้วก็นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากให้เราเอาอะไรเนี่ยมาทดสอบมาเล่นอีกนะครับก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะครับมาได้ที่ใต้คลิปไปเลยนะครับเราก็ ถ้ามันไม่เกินกำลังเกินไปนะแล้วก็จะหามาทดสอบหรือว่ามารีวิวนะครับสิ่งนั้นให้เพื่อนๆนะครับได้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงดีไม่ดียังไงนะครับและเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ